ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเซียแรตเตรียมถกเซอร์จิมเคลียร์อนาคตเดลิเมลสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพบกับเซอร์จิมแรตคลิฟและทีมงานบริหารเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเขา ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าปีศาจแดงเตรียมยกเครื่องใหญ่ขายนักเตะแทบยกทีมโดยมีชื่อของเสี่ยแรดติดโผที่จะโดนขายออกไปในซัมเมอร์นี้ด้วย อย่างไรก็ดีเดอะซันอ้างว่าเซอร์จิมยังต้องการเก็บดาวเตะที่มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เอาไว้ต่อไปและยังคงไม่หมดหวังในตัวของเขาและพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงฟอร์มตกในช่วงที่ผ่านมา รายงานระบุว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดอาจเป็นผู้นำในการเจรจากับแรชฟอร์ดรวมถึงตัวแทนโดยอีเนออสหวังว่าการเจรจาจะสามารถลดความบาดหมางที่อาจเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายและอาจช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะและเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมได้ โค้ชชาวดัตช์ไม่เลือกแรชฟอร์ดลงสนามในเกมพบนิวพอร์ตเคาน์ตี้ศึก เอฟ เอ ครับเมื่อเดือนมกราคมหลังเขาขอลาป่วยแต่กลับมีภาพว่าไปเมาในคลับที่เบลฟาสต์อย่างหนัก หลังเหตุการณ์นั้นเทนฮากออกมาเตือนแรชฟอร์ดและลูกทีมว่าจำเป็นต้องเรียนรู้การปฏิบัติตัวและเรียกร้องความเป็นมืออาชีพกลับคืนมา ผีจับตาสถานการณ์โรเก้แนวรับบาซ่ามุนโดเดปอร์ติโบสื่อดังของสเปนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกทีมที่สนใจยืมตัววิเตอร์โรเก้กองหลังดาวรุ่งของบาร์เซโลนามาร่วมทีมในซีซั่นหน้าแข่งวัย สิบเก้า ปีย้ายจากอาตเลติโกพาลาเนนเซ่มาอยู่ในถิ่นคัมป์นูเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัวเบื้องต้นที่ สามสิบ ล้านยูโรแต่ว่าได้ลงเล่นไปเพียง สิบสาม เกมรวมเวลาในสนามแค่ สามร้อยสิบ นาทีเท่านั้นชาบี้พูดถึงโรเก้ก่อนหน้านี้ว่าเราจะนั่งลงเพื่อพูดคุยกันว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของนักเตะแต่ละคนมันไม่ง่ายกับการมาจากบราซิลต้องปรับตัวในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีในการสร้างความแตกต่างที่บาซ่า เขาต้องการเวลาต้องลงเล่นและบางทีอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นเขามีศักยภาพในการเล่นให้กับบาซ่าไปอีกนานและเมื่อจบฤดูกาลเราจะตัดสินใจกันอีกที สื่อแดนกระทิงระบุว่าเจ้าบุญทุ่มพร้อมปล่อยยืมตัวนักเตะเพื่อโอกาสลงเล่นมากกว่านี้โดยมีหลายสโมสรทั้งแมนเต็ดนาโปลีนิสและลียงให้ความสนใจรวมถึงสโมสรร่วมลีกอย่างเซบีย่าและเรอัลเบติสด้วย เอริค เทน ฮากเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเซ็นสัญญากับเฟรงกี้ เดยองมาจากบาร์เซโลนาในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เทนฮากเคยร่วมงานกับเดยองเป็นเวลา สอง ปีที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเพราะงั้นเขาถึงรู้คุณภาพของดาวเตะชาวดัตช์เป็นอย่างดี ที่จริงปีศาจแดงพยายามเซ็นสัญญากับเดยองก่อนที่เขาจะย้ายไปบาร์ซ่าในปี สองพันสิบเก้า ด้วยซ้ำและกลับมาล่าตัวอีกครั้งในซัมเมอร์ที่เทนฮากเข้ามาคุมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดปีแรก เดยองคือกุญแจสำคัญในสไตล์การเล่นของเทนฮากที่อาแจ็คซึ่งเฮดโค้ชชาวดัตช์ก็อยากได้แข้งรายนี้มาเป็นคู่หูของคาเซมิโร่แต่ดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นที่จริงแล้วแดนกลางจะต้องเป็นเฟรงกี้เดยองกับคาเซมิโร่จับคู่กันพวกเขาจะประสานงานกันซึ่งจะทำให้แดนกลางของเราสมบูรณ์แบบเขาคือนักเตะในอุดมคติถ้าคุณอยากเล่นสไตล์ของอาแจ็คคุณต้องมีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีมเทนฮากบอกกับแกรี่เนวิลในการให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ต แมนยูไนเต็ดอดไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วเพราะงั้นซีซั่นนี้เทนฮากเหลือเพียงถ้วย เอฟ เอ คัพให้ได้ลุ้นโดยจะเข้าไปเจอกับแมนซิตี้ในรอบชิงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ตกใจหมดเพจแมคเคนนี่โดนแฮ็กเปลี่ยนรูปใส่ชุดผีทำเอาตกอกตกใจหลัง เฟซบุ๊ก ของเวสตันแมคเคนนี่กองกลางยูเวนตุสถูกแฮ็กและเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปเขาในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวเตะชาวอเมริกันทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์เมื่ออยู่ๆรูปโปรไฟล์บนเพจ เฟซบุ๊ก ทางการของเขาถูกเปลี่ยนเป็นรูปตัวเขายิ้มแฉ่งในชุดแข่งของปีศาจแดง รูปดังกล่าวอยู่บนเพจได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่ก็ถูกแฟนบอลหลายคนแชร์และคอมเมนต์กันยกใหญ่เพราะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างไรก็ตามแมคเคนนี่ออกมาแก้ข่าวว่าแท้จริงแล้วเพจของเขาโดนแฮ็กซึ่งอินสตาแกรมของเขาก็เกือบโดนเช่นเดียวกันแต่เขาป้องกันได้ทันท่วงที สุดท้ายแล้วแมคเคนนี่ก็แก้ไขรูปดังกล่าวได้สำเร็จเปลี่ยนกลับไปใช้รูปของเขาที่ใส่เสื้อของยูเวนตุสตามปกติ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากชาลเก้มาอยู่กับเบียงโคเนดี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และฤดูกาลก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แมคเคนนี่ผ่านการลงสนามในลีกไป สามสิบสอง นัดและทำแอสซิสต์ไปถึง เจ็ด หนโดยที่สัญญาของเขากับสโมสรจะหมดลงในปีหน้า เด็กผีเอาไงดีแมนยูกับโอกาสลุยถ้วยยุโรปขอขอบคุณบทความจากบอบู แมนยูกับถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้า หนึ่ง ปีศาจแดงแมนยูหมดสิทธิ์เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนแล้วแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษก็หมดสิทธิ์ได้โควต้าพิเศษทีมอันดับห้าได้ไปเล่นในรายการนี้อย่างแน่นอนแล้วเช่นกันโควต้าพิเศษตกเป็นของอิตาลีและเยอรมัน สอง ดังฉะนั้นทีมจากอังกฤษได้โควต้าไปเล่นยูโรปาลีกสองทีมคือทีมอันดับห้าของตารางพรีเมียร์ลีกและแชมป์ เอฟ เอ ครับ หมายความว่าถ้าหากแมนซิตี้ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับซึ่งพวกเขาติดท็อปโฟร์แน่นอนแล้วโควต้านี้จะขยับให้ทีมอันดับหกของตารางพรีเมียร์ลีกทันที แต่หากแมนเต็ดคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับได้สำเร็จพวกเขาก็จะได้เล่นในยูโรปาลีกแม้ว่าจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ต่ำกว่าที่หกก็ตาม สาม สำหรับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกทีมจากเมืองหลวงลูกหนังได้ไปเล่นสองทีมคือทีมอันดับหกของตารางพรีเมียร์ลีกและแชมป์คาราบาวครับซึ่งลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปเรียบร้อยและหงส์แดงได้ไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้ว โควต้าแชมป์ถ้วยนาแอดจึงตกเป็นของทีมอันดับเจ็ดในตารางพรีเมียร์ลีกโดยปริยายซึ่งถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับทีมอันดับแปดของพรีเมียร์ลีกก็จะได้สิทธิ์ในการไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกแทน หากแมนยูไนเต็ดได้แชมป์ เอฟ เอ คัพได้ไปเล่นยูโรปาลีกแน่นอนก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะจบฤดูกาลด้วยอันดับไหน ยกตัวอย่างเช่นจบด้วยอันดับเจ็ดโควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะตกที่อันดับหกและอันดับที่แปดของตารางพรีเมียร์ลีกหรือถ้าหากหลุดไปอันดับแปดโควต้าก็จะตกเป็นของอันดับหกและเจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีก สี่ ตอนนี้แมนยูไนเต็ดอยู่อันดับหกของตารางแต่สถานการณ์ล่อแหลมเหลือเกินเพราะนำทีมอันดับเจ็ดอย่างนิวคาสเซิลแค่หนึ่งแต้มและนำทีมอันดับแปดอย่างเชลซีแค่สามแต้ม สี่เกมสุดท้ายของปีแสดงคือคริสตัลพาเลซรายการเยือนอาร์เซนอลรายการเหย้านิวคาสเซิลรายการเหย้าและไบรตันรายการเยือนอืมนะ ห้า สุดท้ายสำหรับผู้เสื่อมศรัทธาในปีศาจแดง ที่ขี้เกียจนอนดึกเชียร์ทีมรักในคืนวันพฤหัส แมนยูไนเต็ดจะไม่ได้ไปเล่นในบอลถ้วยเล็กยุโรปอีกสองรายการก็ต่อเมื่อแพ้แมนซิตี้ในนัดชิง เอฟ เอ คัพโอกาสสูงมากและจบฤดูกาลด้วยอันดับต่ำกว่าที่แปดของตารางถ้าไม่ได้เล่นถ้วยยุโรปเลยรายได้จะหดหายไปเยอะมากแต่เอริค เทน ฮากก็มีโอกาสถูกปลดออกจากตำแหน่งสูงมากเช่นกัน เด็กผีเอาไงดีครับฮ่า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  อนาคตแมนยูห้าข้อน่าสนใจเอริค เทน ฮากคุยแกรี่เนวิล แมนยูต้องแชมป์ เอฟ เอ ครับเคยอยากได้แฮร์รี่เคนก่อนราสมุสฮอยลุนเปิดห้าประเด็นน่าสนใจบทสัมภาษณ์ล่าสุดเอริค เทน ฮาก เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปให้สัมภาษณ์กับแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาปีศาจแดงที่เวลานี้ทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษโดยมีห้าประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง เคนฮอยลุนเทนฮากยืนยันว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษเป็นเป้าหมายหลักที่แมนเต็ดต้องการดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วก่อนที่นักเตะจะย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก หลังพลาดได้เคนไปแล้วนั้นแมนเต็ดก็หันไปคว้าราสมุสฮอยลุนหัวหอกดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กมาเสริมแดนหน้าแทน เทนฮากยอมรับว่าเคนเป็นกองหน้าที่รับประกันได้ว่าจะยิงได้สามสิบประตูต่อฤดูกาลส่วนฮอยลุนยังต้องการเวลาและความอดทนถึงจะไปถึงระดับนั้นได้รวมทั้งบอกว่าการเอาฮอยลุนไปเปรียบเทียบกับเคนเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมและตอนนี้ตัวเองก็มีความสุขมากๆที่เซ็นสัญญากับดาวเตะโคนม สอง ให้ความสำคัญกับดาวรุ่งเทนฮากยืนยันว่าให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเตะดาวรุ่งและเน้นย้ำว่าผู้เล่นอายุน้อยของทีมต้องใช้เวลาในการเติบโตขณะที่การลุ้นแชมป์อีกครั้งก็ต้องใช้เวลาเนื่องจากมีแผนระยะยาว สาม มองแง่ดีถึงอนาคตของทีมเทนฮากไม่ได้พูดอะไรด้านลบเกี่ยวกับผู้บริหารระดับสูงของทีมเลยแม้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนับตั้งแต่ที่เซอร์จิมแรตคลิฟมหาเศรษฐีของอังกฤษเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรและร่วมบริหารทีม กุนซือชาวดัตช์บอกว่าตัวเองทำงานร่วมกับผู้บริหารชุดก่อนได้ดีมากๆขณะที่เวลานี้ก็มองในแง่ดีว่าแมนเต็ดมีอนาคตที่ดีและมีโอกาส สี่ แชมป์ เอฟ เอ ครับเทนฮากเผยว่าแมนเต็ดยังเหลืออีกสองเป้าหมายที่ต้องทำให้ได้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้อย่างแรกคือรักษาอันดับหกในลีกเอาไว้ให้ได้และคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับที่มีโปรแกรมจะเจอกับแมนซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ห้า ไร้ปัญหาเซอร์จิมเทนฮากเผยว่าตัวเองได้พบกับเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของบริษัทอินีออสหลายครั้งตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดี การประชุมครั้งแรกกับอินออสดีมากๆ ผมมีการประชุมหลายครั้งตั้งแต่เดือนมกราคม เจสันวิลคอกเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และตอนนี้เราต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพราะซัมเมอร์กำลังจะมาถึง และมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก แน่นอนว่าเราต้องการก้าวต่อไปในทีมของเรา วางแผนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาและการบาดเจ็บเหมือนในปีนี้ นายใหญ่ปีศาจแดงกล่าว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ